เรามารายชื่อของ เจ้าบ้านอย่างรวดเร็วแก้วบุตรปองครับหัวหน้าผู้ฝึกสอนครับโค้ชเบลที่ฐานคงทรัพย์ครับแล้วก็นักกีฬาทั้งสองทีมครับเดินออกจากอุโมงค์ครับชุดแดงล้วนนี่ก็เป็นทางด้านเจ้าบ้านครับ
เป็นชุดขาวปัตตานี
เวียงสะสุราษฎร์ซิตี้ครับส่วนชุดขาวล้วนครับก็เป็นทางด้านทีมเยือนครับปัตตานี
เวียงสระสุราษฎร์ธานี
เอฟซี ครับ ระดับขั้นตอนสักครู่นะครับ
อาจารย์ทิวากรสว่างพงศ์ ผู้ช่วยผู้ตัดสินที่หนึ่ง
ผู้ตัดสินในสนามวันนี้นะครับก
อาจารย์ฮาฟิจำเนียน็ ผู้ช่วยผู้ตัดสินที่สองอาจารย์ภูมิพัฒน์
เป็นผู้ตัดสินที่หนึ่งครับ
อาวุธเพชร
ได้แก่คุณทิวากรสว่างพงศ์ครับ
และผู้ตัดสินที่สี่
ผู้ช่วยผู้ตัดสินที่หนึ่งครับ
อาจารย์ณัฐวุฒิ
ฮาฟิซจำเนียน
แสงแป้น
ผู้ช่วยผู้ตัดสินที่สองครับ ภูมิพัฒน์อาวุธเพชร อาวุธเพชรนะครับ
โดยมี ผู้ควบคุมการแข่งขัน
ผู้ตัดสินที่สี่นะครับ ณัฐวุฒิแสงแป้นนะครับ
อาจารย์ฉัตรภูมิ
ผู้ควบคุมการแข่งขันครับวันนี้เป็นทุน
ชาติกุล และผู้ประเมินผู้ตัดสินให้กับอาจารย์นิคมชวพงศ์
สัตภูมิชาติกุลครับ ผู้ประเมินผู้ตัดสินครับเป็นคุณนิคมชวพงศ์ครับนี่รู้สึกว่าจะมีการแข่งขันของ Academy ในนามตาพัฒน์ Academy ครับที่จังหวัดเชียงใหม่นะครับรายการใหญ่เดียวครับสำหรับรายการเยาวชนที่จังหวัดเชียงใหม่นะครับบอกนะครับ
ครับอ่าคุณชนาธิป
คุณแบยีบอกว่าปัตตานี ลังกาสุกะตอนนี้ก็ยืนไว้อะไรนะครับ
และผู้ที่เกี่ยวข้องในช่วงเวลาอันยากลำบากนี้
สำหรับ ท่านผู้มีเกียรติทุกท่านนะครับ
นะครับ ขอเชิญท่านผู้ชมท่านมีเกียรติทุกท่านครับได้กรุณายืนขึ้น
ให้ยืนไว้อะไรสำหรับคุณสุเทพจินดาพลนะครับ ผู้ควบคุมการแข่งขันของสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยครับ
เพื่อแสดงความไว้อาลัย
ที่ได้เสียชีวิตลงไปนะครับเมื่อสัปดาห์ที่แล้วนะครับ
นะครับต่อการจากไปของอาจารย์สุเทพจินดาพลพร้อมกันอีกครั้ง
ซึ่งเป็นบุคคลสำคัญต่อการพัฒนาฟุตบอลไทย
ครับ
นะครับพวกเราขอเป็นกำลังใจให้กับครอบครัวและก็ผู้เกี่ยวข้องในช่วงเวลาอันยากลำบากเช่นนี้ด้วยนะครับ
ชมกัน
ตอนนี้ชุดสีขาวนะครับ
ประเภทน็อกเอาท์นะครับหาผู้ชนะเพื่อเข้ารอบไปจับฉลาก พร้อมกันทั่วประเทศ
การถ่าย ไลฟ์สดนะครับ เคลียร์ก่อนนะครับ เริ่ม battle ครับ เจ้าบ้านชุดสีแดงสนามสวยฉากหลังหลักล้านนะใช่ครับ ยังไม่จบเรื่องน้ำทีนะ บอลตกพื้นแล้วก็มาอยู่ที่ณัฐวุฒิ ณัฐวุฒิล็อกเข้ามาเส้นหลังเปิดขวาลูกนี้ได้มงยุติบอลไว้ไว้โก ซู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 โก หนึ่งศูนย์อยู่ที่เวียงสาสุราษฎร์ธานีซิตี้ครับสำหรับหมายเลขเจ็ด สุทธิพงษ์ใหญ่ฟอยเห็นไหมด่าสนามนักโดนยิงพ้น
ประตู
เออ
การแข่งขัน ขึ้น
เออแล้วเมื่อกี้บอกว่าปัตตานีถนัด
ประตูหมายเลขเจ็ดสุทธิพงษ์ยายฝ้าย
เออ หนึ่งศูนย์ครับมาเปิดสุดสวยครับสำหรับเจ้ากล้องณัฐวุฒิเอี่ยมจันทร์ครับล็อกซ้ายเปิดด้วยขวาจังหวะนี้ยืนอยู่คนเดียวครับสำหรับสุทธิพงษ์ใหญ่ฟอย เออ ดูรีเพย์ครับ โอ้โหมงเหมือนกับจักรพันธ์มง บอลอยู่ทางด้านขวาในแดนของเวียงสะ สุราษฎร์ซิตี้ครับอานนท์จังหวะนี้ยังหลุดมาได้แล้วก็ลูกนี้ว่ายังไงแหม่ยังไม่มีลูกตีเสมอบอลขวาลูกนี้ยิงเสมอครับ หนึ่งประตูหนึ่งเอาทีนี้เสมอแล้วเอาเอาวะเม่นมาดากันนั้นเม่นมาดา เออเม่นมาดานี่มันมาดา เออ หนึ่งประตูต่อหนึ่งครับ ปัตตานี ซาฟี เปิดซ้าย ยกลูกนี้อานนท์ครับจากขวายกไปซ้ายแล้วครับอานนท์ ยกเข้ากลางมา ทางด้านอับดุลสลามหลุดแล้วก็จ่ายตรงนี้บอลตกพื้นแล้วก็ที่สอง แล้วก็ผู้ตัดสินว่ายังไง เป็นประตูขึ้นนำให้กับปัตตานี เอฟซี ครับสองประตูหนึ่งครับ จังหวะสุดท้ายนี่ก็เดี๋ยวดูดีเจครั้งว่าเป็นใคร เอาไม่อยู่ครับจังหวะนี้ครับทั้งโซซิมาแล้วก็เสมสัน บอลตกแล้วก็คาซิมครับแหมไปอยู่ตรงนั้นครับ มาลาปีวานี้เข้ามาด้านหลังแล้วก็ยิงโกเป่าเข้าไปครับ ขึ้นนำสองต่อหนึ่งครับ ในฟุตบอล BGC เมืองไทยประกันภัยครับครับเป็นปัตตานี เอฟซี ที่จะได้ไปต่อในโซนของภาคใต้นะครับ ส่วนเวียงสะสุราษฎร์ธานีซิตี้ครับก็ ตกรอบนะครับแข่งขันเพียงนัดเดียวเดียจังหวัดสุราษฎร์ธานีนะครับแล้วก็สโมสรเวียงสะ สุราษฎร์ธานีซิตี้ขอลาท่านเพียงเท่านี้ครับวันนี้สวัสดีครับ